สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับคลิปเด่นล่างอีกคือเก่า แต่เป็นสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 พร้อมกับเอาสูตรที่ 1 มาเทียบชนกัน อย่างของคลิปที่แล้ว คือลงสูตร 1 สูตร 2 แต่ไม่ได้ทำมาให้เบิ่งว่าเทียบกันแล้วตัวชนในตัวใด คือมันพลาดกันไปหม่องนี้ ก็เลย เดี๋ยวคลิปนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งเลยว่าสองสูตรเทียบจะชนอยู่ที่ตัวไหนเนาะ ก่อนที่สิพาไปเฮ็ดเนาะพี่น้อง มาพบกับคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนก็มีอยู่ว่าช่องนี้เป็นเพียงแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ พี่น้อง รับชมอย่างมีสติแล้วก็คิดวิเคราะห์ไปด้วยกันเนาะพี่น้อง เพื่อที่เฮาสิได้ตัวเด็ดๆมา แล้วก็ได้ถืกกันทุกงวด สูตรเด่นล่างสูตรที่ 2 งวดล่าสุดเนาะ ออกไปที่ 62 กะนี่ เข้าตัวนี้ ก็ถือว่าเข้าไปอีกงวด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ของงวดวันของสูตร 2 ตัวล่าง ไม่ใช่ ขอโทษขออภัย ของสูตรเด่นล่างสูตรที่ 2 เนาะพี่น้อง ทำมาทั้งหมด 12 งวด ก็คือยังบ่ทันได้มีงวดใดหลุด กะจากที่เคยพาเฮ็ดพาทำเนาะพี่น้อง ห้าโตทั้งหมดนี่เราก็ไปตัดเลขดับออก แต่ด้วยความที่ว่าสูตรมันก็ทำมาน้อยตัวอยู่แล้ว ถือว่าห้าโตนี่ก็ถือว่าน้อยโต ก็เลยคิดว่าเลขดับยังไม่ต้องเอามาตัดในสูตรนี้เนาะ เพราะว่าเฮาจะต้องเอาไปเทียบชนของสูตรที่ 1 พร้อม อันนี้ก็จะเป็นงวด 31 กค 66 สูตรก็คือ เอาหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างบวกกัน บวกกันเท่าใด 6 บวก 2 ก็ได้ 8 เนาะ เดี๋ยวจะพาทำ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 แล้วก็บวกค่าคงที่ไปที่เลข 7 ก็จะเป็นเท่ากับ 5 กะ เราก็จะลงไว้ที่เลข 5 แล้วก็นับไปให้ครบ 5 ตัวก็คือ 5 ก็ 6 7 8 9 ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เลขเด่นล่างสูตรที่ 2 เด่นอยู่ที่เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 เนาะ ทั้งหมด 5 ตัว ก็จะเป็นงวดที่ 13 ของเด่นล่างสูตรที่ 2 ก็ถือว่ายังไม่มีหลุด ถือว่าสูตรเนี่ยดี ยังใช้ได้ต่ออีก อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดเลยเนาะ ว่า เทียบชนเด่นล่างสูตรที่ 1 แล้วก็สูตรที่ 2 มันจะได้ชนตัวไหนบ้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพากันไปเบิ่งเลย เดี๋ยวหา นี่ เดี๋ยวซูมกล้องให้ก่อน เด่นล่างเทียบ 2 สูตร สูตร 1 แล้วก็สูตร 2 อย่างของงวดที่แล้ว ชนกันอยู่ที่เลข 8 เลข 4 แล้วก็เลข 6 ก็เข้าไปที่เลข 6 แต่มีความเสียดายอหย่างก็คือว่า สูตร 1 นี่ เหมือนเราจะลงให้ของงวดวันที่ 16 งวดเมื่อกี้เป็นงวดแรก พอเฮาเฮ็ดแล้วเนาะ เฮาบ่ได้มาเฮ็ดเทียบชนให้จั่งซี้ เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าเลขที่มันชนกันแล้วน่ะมันเด่นอยู่ตัวใด ซึ่งเนี่ยพอชนกันแล้วเหลืออยู่แค่ 3 ตัว เสียดายมาก อ่ะ เดี๋ยวสูตรนี้เฮาไปเบิ่งกันเลยว่า สูตรที่ 1 เนาะ สูตรที่ 1 มีอยู่เลข 0 ตัวที่ 2 เลข 2 ตัวที่ 3 เป็นเลข 6 อย่างคลิปที่แล้วที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เลขสูตรแรกเด่นมา 3 ตัว ก็ถือว่าน้อยมาก แต่ก็มีความเสี่ยง ต่อไปเนาะ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ก็อย่างที่บอกไปก็คือเฮาสิบ่ตัดเลขดับออก เพราะว่ายังไงเฮาก็ต้องมาเทียบชนกับสูตรนี้อยู่แล้ว เลข 5 ตัวแรกเลข 5 ตัวที่ 2 เลข 6 ตัวที่ 3 เลข 7 ตัวที่ 4 เลข 8 แล้วก็ตัวที่ 5 อยู่ที่เลข 9 อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งเลย เทียบตัวแรกเลข 0 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 มีไหม ไม่มี เลข 2 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ไม่มี เลข 3 ขอโทษขออภัยค่ะ เลข 6 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 อ่ะ มี เลข 7 เลข 8 เลข 9 ของสูตร 2 แต่สูตร 1 ไม่มี อ่ะ สรุปว่าพี่น้องเด้อ เด่นตัวเดียวล่าง เทียบชนกันแล้วเด่นอยู่ที่เลข 6 ตัวเดียว โอ้โห เกินคาด แล้วก็เป็นเลขที่กำลังเดินนะ นี่ เดี๋ยวสิไปพาพี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งในคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือวางการวิเคราะห์ไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวสิลงให้คลิปต่อไป ก็คือดูคร่าวๆแล้วน่าจะชนกับเลขตัวนี้ ถือว่าเกินคาดอีหลีนี่ เด่นมาตัวเดียวเลย อันนี้กะ 31 กค 66 อ้าว ฟ้าวไปจับใส่เด้อ ฟ้าวไปหาคู่เอาก่อน เผื่อมันไปพ้อกับเลขอันนั้นเพิ่น เราจะหาซื้อไม่ได้เหมือน 62 เนาะ ลอตเตอรี่บางคนไปเหมา 62 หาซื้อก็บ่ได้ อ่ะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจกับทางช่องเฮาเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ